ในการที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่ทุกคนศรัทธาและเชื่อในตัวอาจารย์ แต่ทุกคนต้องศรัทธาและเชื่อในตัวเองด้วย และการเชื่อนั้นต้องเต็มไปด้วยปัญญา ทำไมหลายคนขอพรจึงไม่เห็นผล เพราะเวลาที่เราขอพรแล้วเราไม่ชัดเจน มันคือการโยนความรับผิดชอบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปตีความแทนเรา
ที่อาจารย์ชอบทำบุญ เรารู้สึกว่าเออท่านทำบุญเยอะเนาะลูกศิษย์ก็รักท่านเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วท่านก็แนะนำสิ่งดีๆให้กับลูกศิษย์
ผมก็เป็นอีกคนนึงครับที่ไม่ได้เชื่ออาจารย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรก แต่โชคดีที่เป็นคนที่อนุญาตให้ตัวเองได้ลองก่อน
สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกเราทุกคนคือ คนที่เราอยู่ใกล้เรารู้สึกไม่ดี เราแค่ถอยห่าง อะไรก็ตามที่เรารู้ว่าเราทำแล้วมันจะเกิดปัญหา เราแค่ไม่ทำ
จริงๆผมผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะแต่วันนี้มันคุ้มค่าจริงๆแต่ขอให้เราเปิดใจครับ จากที่ได้เคยขายที่นะฮะวันนี้ได้เบอร์อาจารย์ไปหนึ่งเดือนครับได้กลับมาได้ทำได้สิบล้าน เป็นเรื่องจริงฮะที่ได้ผลนี้ตอบแทนกลับมาผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะได้กลับมาเร็วขนาดนี้
พอได้เบอร์ปุ๊บดีใจมากซื้อสามใบแล้วถูกหวยแล้วก็คือประกาศไปหมด ไม่เคยถูกเป็นสิบปีแล้วค่ะ
ทุกครั้งที่เราตั้งใจทำอะไรบางอย่าง เราทำมันสำเร็จเสมอ ทั้งหมดที่เราทำมันได้อะจุดเริ่มต้นมันไม่ใช่อะไรเลย มันเป็นเพราะว่าใจเรา ใจเราว่าเอาจริงหรือเปล่า
ผมเริ่มต้นด้วยการสตาร์ทด้วยเงินศูนย์บาท ไม่มีเงินทุนเลย แม้กระทั่งเงินพัฒนาผลิตภัณฑ์ พอมาเจออาจารย์ อาจารย์ก็บอกให้ให้ผม go online ที่งงมาก แล้วอาจารย์จริง ๆ อาจารย์เตือนผมแล้วนะว่า ให้ดวงผมเปิดแล้ว เตรียมรับมือกับที่มันจะหลั่งไหลเข้ามา ทันทีที่ได้เบอร์ไปเปลี่ยนเบอร์ตอนนั้นเลย ในหนึ่งอาทิตย์ เวียดนามติดต่อมาให้ไปเจรจา
ตอนแรกเนี่ยเราก็มีความทุกข์ใจอ่ะเนาะเพราะว่าครอบครัวทั้งบ้านเนี่ยคือป่วยหมดเลยไม่มีใครมีตัวเองเนี่ยที่สุขภาพดีแล้วก็ส่วนใหญ่เรื่องเสาหลักของบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ป่วยหนักน้องชายก็ป่วยหนักคราวนี้ก็มาพลิกตรงที่เรื่องของครอบครัวเพราะว่า concern ที่สุดก็คือน้องชายสุขภาพดีขึ้นหยุดทำคีโมแล้วอันนี้ก็ยิ่งทำให้เราศรัทธาเข้าไปใหญ่
ปัญหาที่เรามักคิดว่าในชีวิตมันหนักหนาสาหัสที่สุด มันก็เหมือนกับความสุขนั่นแหละ มันสุขแล้วมันก็หายไป มันมีเวลาของมัน ความทุกข์ก็เหมือนกัน เวลาที่มันเกิดขึ้น มันก็มีเวลาของมัน แต่ทุกครั้งไม่ว่าจะเกิดสุขหรือทุกข์ มันมีเหตุ มันมีที่มา เสมอ
ผมจะรู้สึกดีใจมากถ้ามีคนได้แนวคิดจากที่ผมแชร์ในห้องประชุมไปเมื่อสักครู่ว่าเอาวิธีของผม ไปประยุกต์ใช้ อย่าไปปิดทางของตัวเองว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ตั้งเป้าให้ชัดเหมือนที่อาจารย์บอกเป้าให้ชัดแต่มันอาจจะมี different way ที่ไป different แนวทางที่ไป
พี่มองว่าที่เนี่ย มันคือคลังความรู้อะที่ใหญ่มาก แล้ววันเนี้ยถ้าพี่ไม่ได้มา พี่จะเสียดาย เสียดายทุกอย่าง เสียดายโอกาส แล้วมันดีมากๆอะในการที่แบบ อาจารย์ได้ปลดล็อกอะไรในชีวิตพี่บางอย่าง
ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ที่ปรึกษาในเรื่องของตัวเลขแล้วก็แนวทางการใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติการดูแลเนาะแล้วก็การดูแลผู้อื่นด้วย
คือวันนี้ที่ได้มาก็คือแบบทั้งเชื่อแล้วก็แบบคือศรัทธามากแล้วก็ดีใจค่ะใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์เอค่ะ
สิ่งที่อาจารย์ทำ อาจารย์ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินสักวันหนึ่งศิษย์ ตัวน้อยๆคนนี้จะเจริญเติบโตสมกับที่อาจารย์ได้มีความคาดหวังกับลูกศิษย์ทุกคนนะคะ
จากวันนี้เป็นต้นไปทุกก้าวของเราที่เราก้าวออกไปจากห้องเรียนห้องนี้ เราจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะเรารู้ว่า ยิ่งเราทำดี เราจะได้มากกว่านั้น